ช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟแรนโชชานวีครับ วันนี้นะครับอยู่กับโปรเด่นครับ สวัสดีครับโปรเด่น
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้แน่นอนนะครับในเรื่องอุปกรณ์นะครับ วันนี้โปรเด่นถืออะไรมาด้วยครับวันนี้
เอ่อตัวนี้เป็นก้าน driver นะครับของ
ครับ
Breakthrough Golf Technology หรือเรารู้จักกันในนาม <coughs> Stability นะครับ
อืม Stability อีกแล้วเหรอฮะที่เราเคยใช้ทำเป็น
แอล พี จีทีใช่ใช่
putting อย่างนี้
ใช่ครับ เป็นพัตเตอร์ เป็นเวจตอนนี้เขาออกเป็นก้าน
อ๋อ
driver มาครับ เป็น driver ตัวใหม่
โอ้โหนี่มาไล่เกือบจะครบทุกอย่าง
อืม ครับ ใช่ครับ แล้วเป็นก้านที่เรียกว่าเขาตอบสนองเร็ว <coughs> นะครับ เป็นก้านลักษณะสไตล์สะบัดแต่ว่านิ่ง
อืม
ช่วยเพิ่ม speed ช่วยเพิ่มการ Impact ที่แม่นยำขึ้น
ครับ
แน่นขึ้นครับแล้วก็เพิ่มมุมเหินเพิ่มเขาเรียกว่า
ครับ
Smash Factor
ครับ
ที่ดีขึ้นครับทำให้ได้ได้ระยะไกลขึ้น
อืม
ลูกตกแล้ววิ่งครับ
แล้วตัวนี้วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยมันมีความแตกต่างกับก้าน driver ทั่วไปไหมครับ
ตัวนี้ใช้พรีเมียม Toray เลยครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูงชนิดหนึ่ง ที่นิยมนำมาทำไม้กอล์ฟครับ
อื ม
ตัวนี้
ที่บอกเคยบอกไว้ว่ามันมีความคาร์บอนมันมีความแข็งแรงกว่าเหล็กอย่างนี้
เป็นพรีเมียมเลย ใช่ครับถูกต้อง
และตัวนี้ก็มีความทำให้เพิ่ม speed ได้ด้วย
เพิ่ม speed ด้วยนิ่งด้วยถูกต้องครับ
ความนิ่งของบอล อืมขออนุญาตนะครับลองจับจับสะบัดสะบัดนิดนึงนะโอ้โหผมว่าก็แข็งอยู่นะ
ใช่ ตัวนี้มันเป็นเป็น X ครับ
อ๋อเป็น X อ่า
คือของของครับ Brava เนี่ยเขาจะแบ่งตาม
อ่า
speed เลยนะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตเห็นเนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็น ห้าสิบแปด เอ็กซ์ นะครับเขาจะแบ่งเป็น Flex A ที่ speed เจ็ดสิบห้า
อื ม
Flex R แปดสิบห้า Flex S เก้าสิบห้า
อืม
แล้วก็ Flex X ที่ หนึ่งร้อยห้า ไมล์ต่อชั่วโมง
แบ่งตาม speed ไปเลย
แบ่งตาม speed ไปเลยครับ
แล้วน้ำหนักก้านมันมีความแตกต่างไหมครับแต่ละรุ่น
มีความแตกต่างครับ ก็คือว่าถ้าตัว Flex A นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบหก กรัมแค่นั้นเอง พอ R ก็ขึ้นมาห้าสิบ
อืมเบา
นะครับ แล้วก็ S ก็ที่ ห้าสิบสี่ ส่วน X นี่ ห้าสิบแปด กรัม
ครับ
แต่อย่าคิดว่าก้านเบาๆ พวกนี้จะไม่นิ่งนะครับ นิ่งมากแล้วเพิ่ม
อื
speed ได้จริงครับใช่
ม อันนี้ถือว่าแปลกมากเพราะว่า
ใช่
ความรู้สึกอย่างอย่างเราใช่ไหมครับคนทั่วไปอย่างเวลาผู้ชายแล้วกัน
ใช่ ครับ
ก็จะตีประมาณอยู่ที่ราวๆสักหกสิบ R หรือ S หรืออะไรก็ตาม
อืม ครับ
นะครับหรือบางคนถ้าเป็นพวกโปรก็จะเป็นเจ็ดสิบละ
ครับ ใช่
แต่แสดงว่าตัวนี้ความความหนืดของก้านความแข็งของก้านเนี่ยที่ทำให้มีความนิ่งเนี่ยแต่ว่าใช้น้ำหนักเบา
ใช่
มาแลกเปลี่ยนกันตรงนี้แสดงมันต้องมีผล
คือเขาเน้นน้ำหนักเบาเพื่อลด
อืม
total weight ลงครับ
ครับ
ทำให้เราสวิงสวิงได้เร็วขึ้น
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาใช้ Toray พรีเมียมเพื่อทำให้ก้านนี้มีความนิ่งมีความเสถียรมากขึ้น
อืม
ต่อให้คุณเร่ง speed ยังไงก้านก็จะเอาอยู่ครับ
แล้วแสดงว่าการตอบโจทย์ของกลุ่มนักกอล์ฟเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนบ้างครับถ้าเทียบแล้ว
ครับ ผมว่าตอนนี้ได้นักกอล์ฟทั้งสมัครเล่นทั้งอาชีพใช่ครับใช่ครับ
เกือบหมดเลยใช่ไหมเพราะว่าเราแบ่ง speed ไว้เรียบร้อยแล้วอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าแต่ละรุ่นและตอนนี้
ครับ
ตัวนี้คือลายเนี่ยมีลายนี้ลายเดียวเลยหรือกับหรือว่ามีความแตกต่างของแต่ละก้านไหมครับ
ใช่ เอ่อจะเป็นสีครับ จะเป็นสีแต่คือลายจะเป็นแบบนี้
อ๋อสี
แต่ต่างกันตรงสีนิดหน่อยแค่นั้น
ครับ
นะครับ ถ้าเราจับดูเนี่ย มันจะเป็นการดีไซน์ของการวาง layer ของ Toray
อืม
จะวางไม่เหมือนกัน จะจับดูจะรู้สึกว่ามันสากตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ
อ่าอ่าตรงนี้ครับท่านผู้ชมมันจะเป็น
เขาจะเพิ่มความนิ่ง
เป็นเส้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 นอย่างนี้นะมันเป็นเหมือน
ครับใช่ครับ
แต่เป็นแค่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นลายใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้มันมีผลต่อ
<coughs>
flex ของก้านไหม
ด้วยครับ มันเป็นการดีไซน์ของก้านครับ
อ๋อ นี่โปรเด่นครับว่าตัวนี้
อืม
ในแต่ละ
Flex
speed นะฮะใน flex ของแต่ละตัวเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าจุด
อืมครับ
kick point ไหมครับ
ครับ มีครับแต่ละตัวก็คือว่า
แตกต่างกันไหม
Flex A กับ Flex R นะครับจะเป็น
อืม
High Launch ช่วยให้ลอยง่ายสำหรับนักกอล์ฟที่swing speed ไม่สูงนะครับ
อืม
ส่วน Flex S ขึ้นมาก็จะเป็น Mid High คือต่ำลงมาหน่อย
อืม
ส่วนตัว X นี่เลยก็คือจะเป็น Mid Low ครับ flight ball จะต่ำ
อื
เน้นพุ่ง spin น้อยตกวิ่งครับ
ม ก็เรียกได้ว่าทำมาตอบโจทย์ท่านนักกอล์ฟหลายๆกลุ่มนะครับแล้วก็แยกให้เรียบร้อยแล้วว่าคุณอยู่ประมาณ
ใช่ใช่ครับ
speed เท่านี้คุณต้องเอา
ใช่
flight ball นี้ไปถึงจะ work
ใช่ ใช่
อะไรประมาณนี้ครับแล้วท่านผู้ชมที่สนใจนะครับต้องติดต่อยังไงโปรเด่น
ครับ เอ่อ เข้าไปที่ Golf Shop Thailand ได้เลยครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
อืมอ๋อมีวางไว้ทั่วตอนนี้วางแล้วมีวางขายแล้วหรือยัง
ตอนนี้ มีวางไว้หมดแล้ว วางขายเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าท่านผู้ชมบอกเลยว่าอุปกรณ์ที่โปรเด่นนำมาแต่ละตัวเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆของแต่ละช่วงเลยเพราะโปรเด่นเนี่ยอัปเดตของไวมากเพิ่งมีก้านตัวใหม่มาเอามาใหม่อีกแล้ว
ใช่ ครับ ใช่ <chuckles>
แล้วเพราะฉะนั้นอยากอัปเดตกับรายการของเรานะครับนี่เลยครับโปรเด่นเนี่ยเป็นคนที่จะนำข้อมูลมาให้เรานะครับ
ครับ อืม